เชียแบบอีโป้เลยเอ้ยเคยเล่นด้วยเออ ไอ้เหี้ยเล่นไงวะเออแล้วนี่เหี้ยอะไรนะพี่ชายต่อยกูเปล่า ไม่ต่อยไอ้สัตว์ ฮะ อืม เฮ้ยกดหลบไงวะ กดหลบไงวะ ฮะ How to หลบเฮ้ยมึงสอนกูหลบก่อนแป๊บนึง หลบตรงไหนวะ อ๋อใช่เป็นว่ะ เฮ้ยจุ๊บปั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 บ โอ้ย อืม ฮึบ ทีอ่ะช็อตฟิลไปดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย สกู โอ้ยหมัดเป็นที่หมัดเป็นเร็วที่ไหน กล่าเยส easy easy ไอ้สัตว์ calm down man Calm down man easy เหี้ยน้อง เสร็จกูเหี้ย ชนะแล้วไอ้น้องกูวิ่งหนีเลย เฮ้ย กึกกึกกึก อ่าฮะ ไปเรื่องไม่ได้น้อง โคตรเด็กขี้แค้นอะ เฮ้ยเดี๋ยวโคตรเด็กขี้แค้นเลย วุ้ย ไอ้เหี้ยหลุดสนามเลย โอ้ยไอ้น้องมาแล้วว่ะ ได้ไงอะทีนี้เฮ้ยมึงบับไปบับมา what the fuck เหี้ยฟาด อุ้ย เออ นี่ <laughs> ชิบหายแม่งโคตรแรงเลย โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยตีกู ฮึบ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  เออ กูออกเลย